I'm just an ordinary boy with nothing to do. Explosion! Hop on the helicopter! We're going on an adventure! Okay. Prepare to
Die! Bang! Shoot gun.
Pew! Ah! I'm hurt. Tell my families I dead. XX Sniper 235! No! You were my only friend. It's okay, I'm just role-playing. Don't listen to a word I say. All the screams, they sound the same.
So I want you to know that the bottom part here is really sensitive, and the head is the most, most sensitive. My words low. But yeah, just do this and it's super freaking delicious and hot. Oh man.
I had videos of him that he sent to children, and you could hear his voice in these videos, and you could compare them to the animations that he's created and confirm that it's him.
MisterObvious หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือจูเลียน สแตนลีย์ เคิร์ตเขานั้นได้เกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 1994 เขานั้นเป็นยูทูบเบอร์ชาวแคนาดาคนหนึ่ง ที่ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแอนิเมชันด้วยเกม Roblox โดยตัวเขานั้นก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ในปีคริสตศักราช 2013 และ 2014 จากการชนะรางวัล Bloxy Award ของตัวเกม Roblox ซึ่งมันก็เป็นงานอีเวนท์ที่ทางเกม Roblox จะมีการจัดงานงานนี้ขึ้นมาทุกปี และเริ่มมีการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกภายในปี 2013 นั่นเอง โดยจุดประสงค์หลักของการจัดงานนี้ก็คือการมอบรางวัลให้แก่ผู้เล่นภายในชุมชนเกม Roblox ที่ได้ช่วยสร้างคอนเทนต์ให้กับเกมและช่วยพัฒนาเกมให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Game of the Year รางวัล Best New Game และรางวัล Best Video โดยงานกิจกรรมงานนี้ในช่วงเริ่มต้นได้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง ภายใต้ชื่อเดิมคือ Hall of Fame และ Roblox Film Festival และต่อมาในปี 2014 ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น Bloxy Award และต่อมาในปี 2022 ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นชื่อ Roblox Innovation Award ภายในปัจจุบันนั่นเอง โดยรางวัลที่ Mr. Obvious ชนะมาได้นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รางวัล นั่นก็คือรางวัล Bloxy Award ในปี 2013 ในชื่อผลงาน The Most Cliche Movie Ever เป็นผู้ชนะเลิศในหมวดหมู่ Trailer และอีกหนึ่งรางวัลในปี 2014 ในชื่อผลงาน Awesome Robloxian Pilot Episode ที่ในครั้งนี้ตัวเขานั้นได้ชนะในหมวดหมู่ของ Long Form Machinima และก็ด้วยความที่ตัวเขานั้นได้เอาชนะรางวัลใหญ่ของ Roblox ไปถึง 2 ปีติดต่อกัน มันจึงส่งผลให้ตัวเขานั้นมีชื่อเสียงและโด่งดังเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น และในที่สุดตัวเขานั้นก็สามารถแตะยอดซับ 1,000 ซับได้ภายในเวลาต่อมา ซึ่งเมื่อเทียบกับ Youtuber Roblox ที่ชื่อดังมากๆ ภายในปัจจุบันนี้ ทั้ง InquisitorMaster ItsFunneh KreekCraft และ flamingo ในช่วงเวลาที่ MisterObvious มียอดซับถึง 1,000 ซับนั้น พวกเขาเหล่านี้เพิ่งจะเริ่มสร้างช่องและมีผู้ติดตามยังไม่ถึงหลักพันเลยด้วยซ้ำ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ ตัวเกม Roblox นั้นได้เปิดตัวมาในปี 2006 และ MisterObvious ก็เริ่มสร้าง ID เกมของตนเองมาในปี 2007 ซึ่งในตอนนั้น MisterObvious เพิ่งมีอายุได้ราวๆ 13 ปี และต่อมาภายในปี 2013 เขาก็ได้สร้างคลิปแอนิเมชันจากตัวเกม Roblox ส่งประกวด และชนะรางวัลไปในที่สุด เรียกได้ว่าตัวเขานั้นเป็นทั้งผู้เล่นและยูทูบเบอร์ยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ และก่อนที่เขาจะทำแอนิเมชันส่งประกวด เรียกได้ว่าตัวเขานั้นเป็นผู้คนกลุ่มแรกๆเลยก็ว่าได้ ที่นำเอาเทคนิคการทำแอนิเมชันมาปรับใช้กับเกม Roblox และถึงแม้ว่าการชนะรางวัลนั้นจะทำให้เขามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างแล้วจากการทำแอนิเมชันในชุมชนเกม Roblox และหลังจากนั้น Mr. Obvious ก็ได้มีการสร้างสรรค์ผลงาน อัปโหลดไปในช่อง YouTube ของเขาเรื่อยๆ จนในปี 2017 ในวันที่ 19 มิถุนายน ในขณะที่ตอนนั้น Mr. Obvious ก็มีอายุได้ 22 ปี เขาก็โดนแฉโดยช่อง YouTube RubenSim ว่าเขานั้นได้ทำการ grooming เด็กหญิงหลายต่อหลายคนด้วยกัน คนหนึ่งมีอายุเพียง 13 ปีเพียงเท่านั้น อีกคนหนึ่งมีอายุ 15 ปี และรวมไปถึงแฟนเก่าของตัวเขาเองอีกด้วยที่มีอายุ 16 ปี เพียงเท่านั้น โดยภายในคลิปวิดีโอนั้นทาง RubenSim ก็ได้มีการแนบรูปภาพข้อมูลหลักฐานการแชทระหว่าง Mr. Obvious และเด็กหญิงที่เป็นเหยื่อเอาไว้อีกด้วย นี่คือข้อความแชทที่ Mr. Obvious ทักไปถามเด็ก 15 ว่ายังโสดอยู่หรือเปล่า นี่คือแชทของ Mr. Obvious ที่ส่งไปหาเด็กหญิงว่าอยากทำ Erotic Roleplay กับเธอ นี่คือแชทที่ MisterObvious ส่งไปหาเหยื่อของเขา ว่าตอนนี้เขามีอารมณ์และก็อยากช่วยตัวเองอยู่ และนี่คือแชทที่ MisterObvious ส่งไปหาเหยื่อของเขาว่าเขานั้นอยากจะช่วยตัวเองทั้งวัน ส่วนนี่คือข้อความที่ MisterObvious พูดถึง Gag Reflex สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า Gag Reflex เนี่ยคืออะไรก็มันจะเป็นปฏิกิริยาของร่างกายนะครับ ที่จะเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้าไปในคอส่วนลึกนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกคลื่นไส้นะครับ เพื่อที่จะพยายามให้ตัวร่างกายเราคายสิ่งนั้นออกมานะครับ MisterObvious ก็เลยสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเราเกิดปฏิกิริยานี้ขึ้นเนี่ยจะยังทำการ blow job ได้อยู่หรือเปล่า นี่คุณต้องให้ผมอธิบายด้วยไหมว่า blow job คืออะไร ไม่ต้องหรอกมั้ง และนี่คือข้อความที่ MisterObvious ส่งมาหาเด็กหญิง ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ทำงาน และก็รู้สึกมีอารมณ์อีกด้วย นี่คือรูปภาพที่ MisterObvious ส่งไปหาเหยื่อที่เป็นเด็กของเขา นี่คือข้อความที่ MisterObvious ส่งข้อความไปหาเหยื่อของเขา ว่าต้องการจะดูมือและขาของเขาไหม โชคดีที่เด็กหญิงปฏิเสธออกไป นี่คือข้อความที่ MisterObvious บอกเหตุผลว่าทำไมตัวเขานั้นถึงได้ชอบ Morning Sex และนี่คือข้อความที่ MisterObvious ส่งไปหาเหยื่อของเขา ว่าในขณะที่เขากับเธอนั้นคุยกันอยู่ เขาก็ได้ทำการช่วยตัวเองไปด้วย และนี่ก็คือทวิตเตอร์ของ MisterObvious ที่หลังจากเกิดเรื่องขึ้น เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนการตั้งค่าบัญชีของเขา เป็นรูปแบบ private และก็ได้เปลี่ยนสถานะบัญชีของเขากลายเป็นแบบนี้อีกด้วย โดยข้อมูลเหล่านี้นั้นทางรูเบนฟิล์มได้มาเพราะว่าทางเด็กหญิงที่เป็นเหยื่อของ MisterObvious นั้นได้ทักข้อความมา และขอความช่วยเหลือจากเขานั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่ทางรูเบนฟิล์มนั้นได้นำมาใส่ในคลิปนั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีคลิปวิดีโออีกมากมาย ที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาสู่สาธารณะ และทางรูเบนฟิล์มก็ได้บอกอีกด้วย ว่าเขาได้ทำการส่งข้อมูลเหล่านั้น ไปให้กับทางตำรวจแล้วเรียบร้อย เพื่อเป็นการเอาผิดแก่ MisterObvious โดยคลิปวิดีโอที่ตัวเขานั้นได้ถ่ายส่งไปให้เราเหยื่อของเขานั้น ก็จะเป็นคลิปในตอนที่เขากำลังช่วยอยู่ส่งมาให้แก่เหยื่อของเขานั่นเอง
So I want you to know that the bottom part here is really sensitive, and the head is the most, most sensitive. My words low. But yeah, just do this and it's super freaking delicious and hot. Oh man.
และก็ได้มีการถ่ายรูปของตนเองส่งไปให้กับเหยื่อของเขา และในส่วนของข้อความแชทที่ตัวเขานั้นได้ทักไปคุยกับเหยื่อของเขานั้น ก็จะประมาณว่า วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ใส่อะไรไปโรงเรียน เธอสูงเท่าไหร่ อยู่บ้านกับใคร แล้วตอนนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า ถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ไหม ขอดูรูปโป๊หน่อยสิ ประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นอกจากเด็กผู้หญิงที่เป็นเหยื่อของเขาแล้ว ทาง MisterObvious ก็ได้มีการทักข้อความเข้าไปคุยกับ เหล่าเพื่อนๆของเหยื่อของเขาอีกด้วย ข้อความก็จะประมาณว่าเนี่ยเพื่อนเธอเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะ ชอบเข้ามาพูดคุยแล้วก็อ่อยเขาด้วย อะไรแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นหลังจากโดนรูเบนฟิล์มแฉเข้าไปก็ ทุกอย่างก็ปกติ MisterObvious ก็ยังมีมาทำคลิปมาเล่นเกมปกติลงในช่อง จนเวลาผ่านไปครับดราม่ามันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับที่ทาง MisterObvious เนี่ยเขาไม่ได้มาออกมาเปิดหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง ก็ไม่มีออกมาเลย มีแต่การออกมาโทษเหยื่อนะครับว่าเป็นคนโกหก แล้วทาง MisterObvious เนี่ยก็ได้ออกมาอ้างอีกด้วยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยที่จริงเป็นผู้หญิง เขาจะทำเรื่องแบบนี้ไปทำไม แต่จากน้ำเสียงของเขาในการทำคลิปแต่ละครั้งก็
Bloxy 2014 by Mr. Obvious. Voice acting by Mr. Obvious. Role playing by Mr. Obvious. Animated by Mr. Obvious. Mr. Obvious. By Mr. Obvious.
ดูยังไงก็รู้นะครับว่าเขาเป็นผู้ชาย แล้วก็ในบัญชี SoundCloud ของเขานะครับ ที่เขาได้ มีออกมาร้องเพลงเล่นบ้าง ก็ฟังยังไงมันก็ผู้ชายนะครับ ถึงในคลิปวิดีโอที่เขาพากย์เนี่ย อาจจะพออ้างได้นะครับว่า ทำให้เสียงเป็นผู้ชายเพื่อให้เข้ากับ character มากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่บัญชี SoundCloud ที่เขาออกมาร้องเพลงเนี่ย จะเปลี่ยนเสียงเป็นผู้ชายทำไม ในเมื่อมันเป็นการร้องเพลง
Isn't this such a beautiful night? We're sitting underneath a thousand shining stars. Isn't it nice to find yourself somewhere different?
และการที่ MisterObvious ได้มาแก้ต่างอะไรแบบนี้ทำให้ในเวลาต่อมาตัวเขานั้นก็ได้โดนไล่ออกจากงานประจำที่เขานั้นทำอยู่นั่นเอง และหลังจากนั้น MisterObvious ก็ได้ทวิตข้อความ ไล่ให้เด็กหญิงที่เป็นเหยื่อของเขาไปตาย และเขาก็ได้โทษเหยื่อของเขาต่ออีกด้วย ว่าเป็นคนที่ทำลายชีวิตของเขา และต้องโดนไล่ออกจากงาน และตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถหาข้อมูลยืนยันได้ว่า MisterObvious ได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย หรือได้รับโทษทางกฎหมายใดๆบ้าง เพราะข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับ MisterObvious หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น ตัวเขานั้นก็ได้ทำการลบออกไป ทั้งข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวเขา รวมถึงคลิปวิดีโอเก่าๆของเขาอีกด้วย เหลือไว้แต่เพียงช่อง YouTube ช่องเก่าของเขา ที่ได้เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็น Awesome Robloxian และบัญชีเกม Roblox ของเขา ที่เขาได้เปลี่ยนสถานะแคปชั่นตัวละครมาเป็น I'm gone and I'm never coming back และสุดท้ายทั้งๆที่เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่เอามากๆ แต่ Roblox กลับเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เหล่าผู้เสียหายและเหล่าผู้ที่ทราบเรื่องราวเหล่านี้นั้น ก็ได้ทำการช่วยกันเขียนอีเมลส่งไปยัง Roblox เพื่อที่จะขอให้ตัวเกม Roblox นั้นช่วยลบ ID เกมของตัว Mr. Obvious ออกไปจากเกม จนหลังจากนั้นในวันที่ 26 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 2021 Roblox ก็ได้ตัดสินใจลบบัญชีของ Mr. Obvious ออกไป หลังเวลาผ่านไปได้ 4 ปี